โดยอ้างว่ามาจากการเลือกตั้ง
เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะเปิดประเด็นให้กับประชาชนที่รับฟัง
ครับ
รับฟังแล้วก็ดูรายการ ช่อง 13 สยามไทยในวันนี้เนี่ยครับเพื่อแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับว่าณตรงนี้มันเป็นลัทธิก่อการร้ายที่เข้ามา ครอบงำนะครับ ความสันติสุขของประชาชนแล้วนะครับมันเลวร้ายนะครับไม่ใช่แค่โกงกินไม่ใช่แค่อะไรต่างๆแล้วมันเป็นการปิดปากปิดหูปิดตาแล้วนะครับมันเป็นการใช้ลัทธิก่อการร้ายเข้ามาขย่มนะครับ
ครับ
ปวงประชาชนชาวไทยนะครับ โดยตั้งข้อหากบฏกับเสอ้ายเนี่ยมันชัดเจนทั้งที่ผมว่าประชาชนไม่ต้องดูอะไรประชาชน
หมดข้อสงสัยใช่ไหมครับ
ผมบอกว่าประชาชนเนี่ยนะครับ ประชาชนเนี่ยถามว่า รู้ไม่รู้นะครับแต่ประชาชนกำลังถามว่า
จะจัดการ
อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้น ในวันที่ 15 ซึ่งเสอ้ายจะต้องไป
รับทราบข้อกล่าวหาครับ
รับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบนะครับคือตอนนี้ทุกคนเนี่ยนะครับมันเป็นแค่เสมียนหมดอะไม่มีความคิดไม่สามารถที่จะ ตอบโต้ได้เลยว่าเฮ้ยมาเช็คดูที่ว่าเสอ้ายเนี่ยทำอะไรผิดพลาดตรงไหนอย่างไรกฎหมายเป็นยังไงนี่มันตั้งข้อหาบอก ครับตอนนี้เอาตรงไหนก็ได้ที่เสอ้ายพูดตรงไหนก็ได้แล้วมาโยงกับ นางเลิ้งเนี่ยไม่ถูกเพราะนางเลิ้งเนี่ยมันเป็นการชุมนุมโดยบริสุทธิ์ของปวงชนชาวไทย
ครับ มีขอบเขตจำกัดครับ
นะครับแล้วก็มีคือไม่ได้มีการยุยงส่งเสริมแต่เป็นการบอกกล่าวว่า นะครับทนไม่ได้
คนกลุ่มนี้ไม่เอารัฐบาล
นะครับ ทนไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
นะครับประชาชนก็ทนไม่ได้มาทนไม่ได้เพราะมือหนึ่งจับจ้วงสองจับจ้วงสถาบันสองโกงกินสามบริหารจัดการนะครับ
ครับ รัฐบาลนอมินีเป็นหุ่นเชิดครับ
รัฐบาลแบบครับเป็นหุ่นเชิดล้มเหลวยังด้วยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็ถามว่าโอเค ถามว่า ถ้าประชาชนจะถามว่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมว่าตอนนี้อย่าเพิ่งถามอะไรจะเกิดขึ้น ขึ้นเขาให้ได้ก่อน ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขาเข็นครกขึ้นเขามันสุดจะยากนะครับแต่ขึ้นบนเขาแล้วเนี่ยนะครับอะไรก็ตามที่มันสูงกว่าประชาธิปไตยนะครับผมจะอ่าน
และ ครับ
บทอันนึงให้ฟังนะครับว่า
ครับ
อันนี้เป็นความคิดของผมก่อนนะครับว่า
ครับ
ความฝันของปวงชนเนี่ยนะครับความฝันของปวงชนคืออำนาจที่บริสุทธิ์แท้จริงในการมีชีวิตที่ดีในมาตุภูมิปิตุภูมิของตนเองเพื่อลูกหลาน ครับ แต่อยากให้ฟังนะครับคำหนึ่งคำเป็นประโยคยาวของพลตรีพระประสาทพิทยายุทธ1 ใน 4ของทหารเสือที่เปลี่ยนแปลง ระบบการปกครองแผ่นดินในพ.ศ. 2475 นะครับ พลตรีพระประสาทพิทยายุทธกล่าวไว้ว่า ผู้ที่เรานึกว่ามีอำนาจเสียเหลือเกินนั้น อันที่จริงเราทั้งหลายยอมให้ท่านมีอำนาจ ท่านจึงมีอำนาจอยู่ได้ อำนาจเหล่านั้นเรียกว่าอำนาจเทียม ถ้าเราไม่ให้ท่านแล้วจะหมดอำนาจทันที ส่วนอำนาจราษฎรทั้งหลาย ทั่วประเทศนี้เป็นอำนาจแท้ แต่ว่าอำนาจของแต่ละคนนั้นไม่สู้จะมีอำนาจนัก จะต้านทานอำนาจของคนส่วนรวมไม่ได้ เมื่อเราทุกคนรวมใจกัน ทำอะไรกันจริงแล้วนั่นคืออำนาจอันมหาศาล นั่นคืออำนาจอันมหึมาของมนุษย์เป็นอำนาจที่แท้ ไม่มีใครเอาไปได้เลย ใครจะให้อำนาจท่านหรือไม่ ท่านราษฎรทั้งหลาย อำนาจนั้นอยู่กับท่านอยู่นั่นเอง เมื่อท่านใช้อำนาจรวมกันเมื่อใด มันก็จะกลายเป็นอำนาจมหัศจรรย์มือมา บัดนี้อำนาจเทียมกับอำนาจแท้ ได้ ประจันกันแล้ว นะครับอันนี้
เป็นนัยยะสำคัญที่พี่น้องประชาชนครับ
ครับก็จะถ่ายให้ประชาชนเห็นก็ได้นะครับ
ครับ ให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นสิ่งที่ท่านพลอากาศโทวัชรฤทธิคณีที่เขาไปค้นมาให้นะครับว่าจริงๆแล้วอำนาจที่ปรากฏ อยู่ในสังคมไทยเวลานี้ที่เรียกว่าอำนาจ อธิปไตยหรืออำนาจที่เกิดจากระบอบประชาธิปไตยนั้น มันมีอำนาจเทียมกับอำนาจแท้ ซ้อนและต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาอำนาจเทียมก็คืออำนาจที่เกิดจากการเลือกตั้งแล้วอ้างสิทธิไปหาประโยชน์เพื่อตัวเอง แต่อำนาจแท้ของประชาชนนั้นเมื่อทราบว่ามีบุคคลแอบอ้างอำนาจของตัวเองไปหาประโยชน์ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนแม้จะคิดว่ามีน้อยแต่เมื่อรวมกันก็จะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านพลอากาศโทวัชรฤทธาคณีนะครับที่ท่านได้ไปค้นสิ่งเหล่านี้มาให้และเราคงจะได้เผยแพร่สิ่งเหล่านี้ต่อไปนะครับว่า ประชาธิปไตยที่เป็นอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นประชาธิปไตยระดับหนึ่งแต่สิ่งที่กำลังดำเนินการโดยอำนาจแท้ของประชาชนนั้นเป็นอำนาจที่สูงกว่าอำนาจธิปไตยนั่นคืออำนาจของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และประกอบด้วยคุณธรรมจริยธรรม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านความมั่นคงนะครับช่วงนี้เป็นเวลาของพี่น้องประชาชนที่จะแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับมีเวลาประมาณ10 นาทีนะครับกับประเด็นที่เราพูดถึงการเลือกตั้งของอเมริกาเชื่อมโยงมากับเรื่องความมั่นคงของอเมริกาถึงความมั่นคงในประเทศไทยซึ่ง สภาความมั่นคงวันนี้พี่น้องประชาชนเริ่มตั้งข้อสงสัย และทำให้พี่น้องประชาชนต้องกลับมานั่งคิดว่าอำนาจสภาความมั่นคงของประเทศไทยที่ไปตกอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมืองนั้นคนไทยจะจัดการอย่างไรนะครับประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้ง กับประชาธิปไตยที่ประกอบด้วยคุณธรรมจริยธรรมจะเป็นอย่างไรนะครับ สายแรกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
พลอากาศโทวัชระและก็ท่านอาจารย์ได้เลิศนะครับ
ครับ
รวมถึงผู้ชมทางบ้านทุกท่าน
ราชบุรี ครับ
นักสู้จากลุ่มน้ำแม่กลองราชบุรีครับ
ครับ ครับ
ทั้งสองท่านครับ แม้แต่พรรคคอมมิวนิสต์ที่เขาเข้าสู่การเมือง เขาก็ยังไม่มีมวลชนคนอันธพาลถอยสถุนแบบนี้
ครับ
ออกมาขัดขวางประชาธิปไตยของฝ่ายเห็นต่างเลยนะครับ มีไหมครับ
ไม่มี
เห็นไหมครับ
ครับ ขนาดพรรคอเมริกาก็ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับ แล้วรัฐบาลจีนก่อการร้ายจำกัดมหาโจรเนี่ย
ครับ
กำลังทำอยู่เนี่ย มันไม่ผิดกฎหมายหรือ
ครับ
พรรคการเมืองสนับสนุนกองกำลังชั้นต่ำสถุนถอย ออกมาสร้างความรุนแรงกับฝ่ายเห็นต่าง ผมมองว่านี่คือการตลาดของทักษิณ ในการข่มขู่คุกคาม ฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวในการขับไล่รัฐบาล
ครับ
แม้รัฐบาลจะล้มเหลว เปิดหน้าโกงเปิดหน้าปล้นปล้นอย่างต่อเนื่อง ปล้นซ้ำปล้นซากแล้วก็ขายชาติในปีหน้านี้แล้ว
ครับ
ก็ห้ามชุมนุม ซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยตามที่อำมาตย์แดง ลงทุนลงแรงในการก่อจลาจลปล้นฆ่าเผา
<laughs> ครับ ครับ
รัฐบาลมาร์ค ซึ่งอดีตไพร่สถุนอ้างว่า สองมาตรฐานไม่เป็นประชาธิปไตย การที่ชอบอ้างนักอ้างหนาว่ามาจากประชาชนเลือกเข้ามายังไม่ต้องพูดถึงซื้อเสียงนะครับทั้งสองท่าน
ครับ
ไม่รวมถึงซื้อกกตนะครับ
ครับ
ผมขอถามว่าก่อนการเลือกตั้งพวกมึงมาจากไหน ไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสี่แยกคอกวัวและราชประสงค์เหรอ รวมแล้วก็คือไอ้ม็อบเผาเมืองไง
ครับ
ต่อไปมันต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยนะครับว่าเมื่อประชาชนเสือกเลือกเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วสามารถยัดหาสวาปามงบประมาณได้ตามใจชอบ เป็นเผด็จการอัตตาธิปไตย ได้เพราะเขาเสือกเลือกกูเข้ามาทำอะไรก็ไม่ผิด ผมจะได้ไม่ต้องไปชุมนุมครับ
<laughs> ครับ
ส่วนไอ้ก่อกรรมพิกุลเน่า
ครับ
ที่บอกว่าการลอบสังหารทักษิณ แม้เกิดขึ้นกับอภิสิทธิ์หรือสุเทพฟังให้ดีนะครับผมจะอ้วกแล้ว
ครับ
ก็ไม่เห็นด้วย อ๋อเหรอครับ ไอ้ที่มึงไปทุบรถเขา ความชั่วเกิดขึ้นแล้วพังโรงแรมแล้วบอกว่าเอาเลือดหัวมาล้างตีน กลับบอกว่า แล้วมีข่าวการลอบสังหารอภิสิทธิ์
ครับ
กับมีอำมาตย์แดงซึ่งแต่ก่อนเป็นไพร่บอกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
<laughs> ครับ
ฉะนั้นสุดท้ายนี้ครับ ผมฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน ในทางธรรมะ หัดยอมรับการที่ต้องสูญเสียของรัก คนที่เรารัก ทำใจให้ได้ หากวันหนึ่งว่าพรรคการเมืองที่เรารักเราบูชาเราชอบ ต้องเว้นวรรคทางการเมืองเสียสละเพื่อชาติขอให้มวลชนทำใจและยอมรับนะครับถ้าทำเพื่อชาติจริงถึงเวลาของประชาชนแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับท่านพูดชัดครับว่า แม้จะอ้างว่ามาจากการเลือกตั้งคุณก็ไม่มีสิทธิ์โกงก็ถูกใช่ไหมครับ
ถูกครับ คือจริงๆแล้วทรยศตั้งแต่สาบานนะครับคือทรยศตั้งแต่ให้สัญญาประชาคม
สาบานตัว ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คือ
จะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยในปี 2543 ถูกไหมครับ
ครับ
ยุทธศาสตร์สำคัญเลยคือจะต้องปราบปรามคอร์รัปชันแล้วโกหกไหมล่ะ
ครับ
แล้วสวาปามกันไหมล่ะถูกไหมครับ
หลักฐานก็เป็นแสนแสนล้านอยู่แล้วครับ
ครับ หลังจากนั้นไปสาบานตัวนะครับ ก็โกหกตลอดนะครับแต่ที่แน่นอนเนี่ยเมื่อจบจากสถาบันการศึกษาในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับ
ก็โกหกตลอดเวลา ครับ ครับ ครับ
ก็จะต้องมีการสาบานใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกสถาบันก็รับปริญญาเสร็จปุ๊บก็จะมี
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตนนะครับเพื่อรักชาติแล้วจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยมันเป็นไม่ใช่แค่พิธีการหรอกมันเป็นการแสดงออกถึงจิตใจส่วนลึกนะครับว่าโอเค
ครับ ครับ
ฉันจะต้องเป็นคนดีของชาติ
ครับ
ฉันจะไม่โกงกินนะครับเนี่ยแหละครับคือวัตถุประสงค์
และต้องไม่มีการโกหกสีขาวเพราะโกหกไม่มีสีขาวมีสีดำอย่างเดียวเท่านั้น
นะฮะ ถูกต้องครับ
ครับครับสายต่อไปครับสวัสดีครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
ครับนมัสการ
ครับ
คุณโยมในพลและคุณ
ครับ
ครับ
โยมได้เลิก
ครับ
อาตมาจะขอถามคุณโยมทั้งสองว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่เขาลงทุน 8,000 ล้านที่จะจ้างฆ่าทักษิณนะ ให้โยม
ครับ
เป็นไปได้ไหม
ก็ยังฟังท่านอยู่
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเขาคงจะฆ่าทิ้งกลางทะเลบนเครื่องบินใช่หรือไม่
<laughs> ครับ
เขาจะมาจ้างที่พื้นดินทำไมอ่ะ นี่มันพูดแหมอาตมาฟังแล้วก็อยากจะอ้วกแต่ก็ไม่รู้จะอ้วกมาอย่างไงเพราะมันกินในท้องไม่มาก
ครับ
นะสิ่งเหล่านี้
ท่านไม่เชื่อเหรอครับ
ไอ้โอ้โหก็อยากจะให้โยมบอกอ่ะ5 ช่องทีวีเนี่ยให้ส่งให้ไปรษณีย์ว่าถ้าเชื่อเขียนว่าเชื่อแต่เขียนไม่เชื่อเขียนว่ามชตัวนี้ว่าหวังว่าเป็นเคล็ดลับของการอยากจะตอบความคิดเห็นว่าที่ประชาชนดู5ช่องจะเป็น
ครับ
FMTV T New AM แล้วก็13แล้วก็ บูสกายโยมแล้วฝากเลยนะ
ครับ
อยากจะรู้จะให้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวอาตมาจะขายนาขายสวน นะ
<laughs> ขนาดนั้นสลามหมดแล้ว
ว่าเชื่อมากหรือว่าไม่เชื่อมาก
<laughs> ครับ
นะจะให้อันมากอะนะว่าเป็นความจริงไปได้หรือไม่มันไม่รู้จะพูดอะไรกันมันก็พูดไป
ครับ
แต่อันที่แท้จริงอาตมาเมื่อ10 ปีที่แล้วถ้ามีพลังจิตถ้าเขาเชื่ออาตมานะทักษิณตายไปแล้วที่ตายไปยังไงไหม
ครับ
ยักษ์เนี่ยหัวใจอยู่นอกตัวใช่หรือไม่ ถ้าฆ่าลูกมันทั้งสามมันก็ตายไปเรียบร้อยแล้วโอ้ยอาตมาตอนนั้นก็เพ่งพลังจิตมันไม่เพียงพอยังไม่สำเร็จอรหันต์
อ๋อไม่ต้องฆ่าตัวใช่ไหม ครับ
นะทีนี้มันเป็นอย่างนี้โยมอยากจะฝากโยมว่าให้ถามคนทั้งหลายว่าถ้าเรือจะล่มเราไม่ช่วยกันยาเรือเนี่ยแล้วเราอยากตายใช่หรือไม่
ครับ
ทีนี้ประเทศไทยเปรียบเหมือนเรือใช่ไหม ขณะนี้รั่วหรูจ้ำบักแล้วแต่เราไม่ช่วยกันยาในวันข้างหน้าที่หัวหน้านำยาเรือก็คือ เสอ้ายจะนำยาเรือให้เรือนั้นลอยอยู่ได้ใช่หรือไม่
ครับ
นี่เป็นการเรือแล้วต้องไปยาอาตมาก็เดี๋ยวจะไปช่วยยาเหมือนกัน นะจำเป็นต้องยาถ้าไม่ยาเรือก็รั่วไม่มีอะไรเกาะใช่ไหม
ครับ
เพราะเราไม่ใช่พระมหาชนกที่มีจิตอันมองไกลแล้วเทวดามาช่วยแต่นี่เราก็เปรียบเหมือนว่ามินิมหาชนกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนเทวดาก็ช่วยเราอยู่แล้วแต่เหตุไหนเราจะต้องช่วยตัวเองด้วยถ้าเราไม่ช่วยตัวเองอะไรจะเกิดขึ้น อีลุกตุบป่องก็ลอยน้ำตายกันใช่ไหมประเทศไม่เหลือ
ครับ
ฉะนั้นในไม่อีกกี่วันด้านหน้าใครก็ตามที่ดูช่องนี้อยู่กันอยู่นี่นะประเทศไทยเปรียบเมื่อเรือขณะนี้กำลังรั่วฉะนั้นเราจะต้องไปช่วยกันยาในวันข้างหน้ามันจะหาว่าเราก็บทที่เราก็จะถามมันว่าที่ไอ้รัฐมนตรีปัจจุบันช่วยแกพาณิชย์บอกว่าเผาเขายังไม่ใช่ปฏิวัติเลยแต่มันเสือกเผาแล้วอะไรคือกบฏกันแน่เจริญพร
ครับ ครับนมัสการครับ
ครับผมครับนมัสการครับพระคุณท่านครับ
ก็ถือหลวงพ่อให้สติใช่ไหมครับให้สติว่าเรือรั่วถ้าคนไทยไม่ช่วยกันยาเรือแล้วประเทศชาติจะไป
ครับครับครับให้สติ ครับคือผมก็คิดว่าท่านก็คงมองในแง่ของ
อย่างไรนะครับ ครับ
ศรัทธาในความเชื่อของศาสนาทั้งมวลนะครับว่า
ครับ
ถ้า ประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยคนชั่ว นะครับโดยเฉพาะยิ่งคนขี้โกหกแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในแผ่นดินเรา
ครับ
คนที่ขี้โกงโดยที่มองว่าถ้าโกงแล้วไม่เป็นไรเขายอมรับได้มีคนบางส่วนยอมรับได้ก็โกงไป
ครับ
เนี่ยครับคือความที่ท่านมาบอกกล่าวเราล่ะครับ
บกพร่องโดยสุจริตคือการโกงโดยสุจริตไม่มี
ไม่มีอะครับ
หรือว่าโกหกสีขาวไม่มี
มันเป็นไปได้ยังไง มันไม่มีอะครับ
งั้นโดยเงื่อนไขหลักตรงนี้เนี่ยทำให้หลายคนเริ่มเข้าใจว่างานวิชาการต่างๆที่ออกมาแล้วทำให้ค่านิยมในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเสียหาย
ครับ
ก็ต้องมีการแก้ไขเหมือนกัน
คือนักวิชาการบางคนอาจจะต้องทำให้ สีดำเป็นสีเทา
ครับ
แล้วพยายามให้สีเทาเป็นสีขาว
ครับ
นะครับเพื่อผลประโยชน์อะไรบางประการหรือในเรื่องของอัตตาในเรื่องของ เขาเรียกอะไรล่ะในเรื่องของโมหะก็คือความหลงถูกไหมครับคือความหลง
ครับ